สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องที่รักในการเฮ็ดเกษตรทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับผมได้เข้ามานะครับแปลงมันสำปะหลังนะครับหลังจากที่ผมไม่ได้ขึ้นมาโดนนะครับพี่น้อง พอดีนะครับอาทิตย์เมื่อกี้นะครับมันโดนฝนนะครับพี่น้อง มันโดนฝน มันผมนะครับ แปลงนี้นะครับมันโดนนั่น โดนเพลี้ยไฟนะครับเพลี้ยไฟไล่แดงจากแปลงด้านข้างนะครับ มันปลิวเข้ามานะครับมันก็เลยเปลี่ยนเป็นเป็นบางส่วนนะครับเป็นบางส่วนแต่ว่า เมื่อ เมื่อเจอฝนนะครับเพิ่น เมื่อเจอฝนทายยอดไม่ขึ้น บ่มีนะครับอันนี้แทบบ่มีเลยพี่น้อง บ่มีนะครับเพลี้ยไฟได้แดงนี่หายไปแล้วแต่ แต่เจอตอนนี้คือใบหยิกนะครับ นี่ครับ ใบหยิกใบหยิกเพลี้ยแป้งนี่ บ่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 เจอเพลี้ยแป้งนะครับเจอเจอแต่ใบหยิกอย่างเดียวนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ดีพี่น้อง หญ้าก็มีแต่เทิงๆน้อยเดียวนะครับหลังจากเจอฝนไป ปีนี้ ปีนี้ มันผมตายว่างบ่บ่หลายนะครับตายว่างบ่หลายเท่าปีกายปีกายตายว่างหลาย แต่ว่า แต่ว่าปีกายนะมันตายมันว่างหลายนะครับแม่นบ่พี่น้อง แล้วก็ช่วงช่วงมันห่างกันนะครับมันก็เลยได้หัวดีแต่ว่าปีนี้ ปีนี้ได้เบิดนะครับบ่ค่อยตายแต่ว่าการในหัวก็ คาดว่าผมคาดว่าจะจะบ่สู้ปีที่แล้วนะครับเพราะว่าต้นมันจะ ที่กันน้อยนึงนะครับ แต่ว่าก็ บ่เป็นหยัง นี่นะ หลังจากที่บ่ได้ขึ้นมาเช็คโดนพี่น้องก็ ถือว่าโอเคดีนะครับ เดี๋ยวผมสิแพนให้พี่น้อง หลังจากเจอฝนไปนะครับพี่น้อง ต้นก็ ยังบ่ทันสัตว์ปานใดนะครับอันนี้ห้าเดือนยังบ่ทันขึ้นปานใด ปุ๋ยปีนี้ผมให้เป็น ปุ๋ยเสมอนะครับกระสอบหนึ่งแล้วก็ ฉีดฮอร์โมนนะครับ ทางใบปีนี้น้ำหมักขี้หมูผมบ่ได้ใส่เลยนะครับพี่น้องผมใส่เป็นน้ำหมักปลากับ ปุ๋ยเขียว ปุ๋ยเกล็ดนะครับปุ๋ยเขียวแล้วก็เป็นแมกนีเซียมอย่างเดียวนะครับ แล้วก็หลังจากสามเดือนแล้ว เขาสี่เดือนผมก็ระเบิดหัวเลยนะครับ ผมระเบิดหัวด้วย ศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับของชลิเฟต ถือว่าได้ ได้ผลดีนะครับเพราะว่าผมเอาช่วงผมบ่ทันได้ระเบิดหัวนี่ ดินยังบ่ทันได้แตกได้หยังนะครับเพราะผมระเบิดหัวไปอาทิตย์หนึ่งผมขึ้นมาเช็คเบิ่ง โอ้โหแตกแตกดีนะครับพี่น้องดินนี่แตก แต่ว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วผมบ่ได้ระเบิดหัวนะครับผมใส่เป็น สิบสามศูนย์สี่หก ของชาลีเฟสคือกันแต่ว่าศูนย์ศูนย์หกสิบผมบ่ได้ฉีดนะครับปีที่แล้ว ปีนี้ผมก็เลยบ่เอา สิบสามศูนย์สี่หก มาลงนะครับ ผมก็เลยฉีดแต่ระเบิดหัวอย่างเดียว มันแปลงนี่ผมปลูก ปลูกพร้อมกันเบิดแปลงนะครับพี่น้องแต่ว่า ฟังทางนั้นนะครับไล่ ไล่ทางขางแดนทางบน มันเจอช่วงช่วงฝนมานะครับหัวสุดท้ายมันมาแห้งบัดที่นี่มันเลยพัดพัดลำมันลงทรงลงหนองเบิดเลย บัดที่นี่ บัดที่นี่ส้มนั่นของผมมันปลูกปลูกตื่นครับบัดที่น้ำเลยพัดลงเบิด มันก็เลยเป็นการว่าปลูกมันสองหุ่นนะครับ หุ่นฟังทางนั้นมันก็สิรุ่นฟังนี่อยู่ประมาณเกือบเดือนนะครับพี่น้องเพราะผมบ่ได้เอามันพวงเพชรเข้ามาสามเพราะว่าผมเอามันเกษตรศาสตร์กับมัน ก้านแดงนะครับปนมา เอาผมก็เอามาลง ที่แรกมันฟังนั่นที่ผมเอามาลงผมว่าเสียลงพูนนะครับพี่น้อง ลงฟัง ทิศตะวันออกผลไร่หนึ่งผมว่าที่ปลูกปลูกแต่มันอย่างเดียวว่ามันมาปนในแปลง บัดที่นี่ คันผมบอกไปลงพุ่นผมว่าอยู่นี่มันสิว่างนะครับหญ้ามันสิหลายผมก็เลยตัดสินใจมาลงนี่เลยปล่อยไหลทั้งเทิงไว้นะครับไหลทั้งเทิงก็บ่ได้ปลูกหยังเลยพี่น้อง ผมก็เลยปล่อยเลยนะครับ แต่บ่เป็นหยัง ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ สำหรับปีนี้นะครับ ห้าเดือนซ้ำนี่ สำหรับผมมันก็ยังถือว่ายังบ่โอเคนะครับเพราะปีที่แล้วของผมนี่ช่วงเมษานี่มันเกือบเกือบท่วมหัวไปแล้วนะครับพี่น้องช่วงใต้นี่เกือบท่วมหัวไปแล้ว ขนาดปีนี้ฝนดีด้วยครับนี่ นี่ครับต้นสมบูรณ์ก็ แค่เพียงเพียงเอวผมหนึ่งนะครับต้นสมบูรณ์ แต่ว่าหญ้า หญ้าผมก็ถือว่าได้เอาหญ้าได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าปีนี้ผม เอาหญ้าบ่ทันนะครับเอาหญ้าคนเดียว เอาหญ้าคนเดียวบ่ทัน ผมก็เลยปล่อยเลยนะครับ งานทางนั้นหญ้าหวายผมเอาบ่ทันเลยนะครับเพราะว่าช่วง ช่วงผมปลูกแล้วผมขึ้นมาเอาหญ้าผมขึ้นมาเอาหญ้าฟังผีก่อน บัดที่นี่ซัวผมสิไปเอาทางนั้นหญ้าหวายมันแท่งหักหักเลิกนะครับผมไปเอาบัดที่นี่ เวลาผมดึง ดึงหากหญ้าหวายขึ้นนะหัวมันตั้งแต่นะครับมันขาดผมก็เลยปล่อยเลย ปล่อยผมเลยบ่เอาเลยผมเลยเลยบ่ไปตองนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วผมเอาท่านเพราะว่า น้องสาวผมมาเฮ็ดซอยนะครับมันเลยท่านปีนี้ผมเอาท่านผมก็เลยปล่อยเลย นี่นะครับก็ ขนาดเอาว่าได้ก็ ในร่องก็ถือว่าสะอาดตาดีนะครับถือว่าหญ้าก็ หญ้าส่วนมากก็จะเป็น ผมก็จะมาเอาพวกต้นดอกขาวๆนี่นะครับออกเพราะว่าหากหากเพิ่นยั่งทั้งไตนะครับ มันกินปุ๋ยกินหยัง ก็อยากฉีดปุ๋ยอีกนะครับทั้งห่อนผมก็เลยบ่อันนี้นะครับผมย่านใบมันลวก ปีนี้ก็ ปีนี้ปีนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าบ่มีมันตายว่างหลาย พื้นที่เต็มแปลงก็ถือว่าได้ได้เกือบเบิดนะครับ ได้เกือบเบิดเพราะว่าคืออย่างปีที่แล้วแบบนี้นะครับของผมนี่ ว่างแปดต้นพี่น้องนี่มันตายนะครับช่วงนี้ละช่วงกลางหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับซื้อต้นที่ใหญ่อยู่แล้วของผมปีกายมันตายว่างหลาย ปีนี้ก็แทบว่าตายเลยนะครับเพราะว่า พันธุ์มันเนี่ย เป็นพันธุ์มันสดนะครับเป็นพันธุ์มันที่เฮาปลูกปีกายนะครับมันก็เลยได้เบิดเพราะว่าปีที่แล้วพูนที่ผมปลูกพูนผมไปเอาลำมันมานะครับไปแข่งกันกับเพิ่นเอามา มันเอามาไว้โดนมาดินี่ส่วนผมจะเอามาปลูกเนี่ย ที่ผมไปช่ำไว้ที่ผมดึงขึ้นมาควัน <laughs> เป็นหัวซ้ำขวดเอ็มร้อยแล้วนะครับ แต่ปีนี้ก็ไข่นะ ไข่เนี่ยนะครับมีพันธุ์มันของเจ้าของเพราะว่าปีหน้าก็จะ ผมก็อยากเอาลงมันหน้านะครับเอาลงมันหน้าเบิ้งว่าสิเป็นจั่งใดนะครับเพราะว่า ดีกว่าปล่อยให้หน้าว่างเปล่านะครับก็อยากทดลองเบิ้งนะ เพราะว่าเทิงแปลงนี้นะครับเป็นพวงเพชรย่างแปลงนี้ก็สองปีแล้วนะครับเพราะว่าอยากเอาพันธุ์อื่นเข้ามานะครับเพราะว่า อยากเอาพันธุ์อื่นเข้ามาลงแล้วก็อยากย้ายพวงเพชรลงหน้าเบิดนะครับเอาเพิ่นที่เป็นจั่งใด อีเดียงหน่อยฝนมานะครับ ฝนมาสุแนวแต่ก็ <coughs> ถือโอเคนะพี่น้อง ผมก็ว่าได้ค่อยขึ้นมาเช็คนะครับยาก แต่ว่าหลังการปลูกสามเดือนนะผมขึ้นมาเกือบทุกเดือนเออเกือบทุกมื้อนะครับ หญ้าก็เลยไข่เนี่ย มีแต่ช่วงนี้แหละผมบ่ค่อยได้ขึ้นมานะครับ <coughs> ก็เลยพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งมันผมคร่าวๆเป็นจั่งใดเป็นตะคือบ่นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าเขียวสะอาดตาดีนะครับโรคก็บ่ค่อยมีก็หายไปแล้วนะครับ ที่แรกก็ว่างกลางนี่ก็มีเบิดนะครับเพียแป้งเพียแป้งจากแปลงนั่นครับ แปลงนั้นปิวเข้ามาช่วงนั้นมันลมมันแห้งนะพี่น้องมันปิวมันพัดเข้ามาเต็ม เป็นแดงหงิกลงนะครับพอเจอฝนแล้วก็หายคือกันนะครับเป็นคือกันเลยกับ เพียไฟเพียไฟนี่เป็นคือกันเลยนะครับกับเพียแป้งเพียแป้งใบหงิกเพีย ปีที่แล้วผมบ่เจอเลยนะครับเพียไฟ แปลงผมบ่เจอเลยเจอแต่เพียแป้งอย่างเดียว พอถึงเดือนพฤษภา มีนาเมษาพฤษภามิถุนาฝนเล็งเข้ามาก็เจอฝนทับทับทับ ก็หายเบิดคือกันนะครับใบหงิกเพียแป้งก็บ่เจอเลยก็ทายยอดไม้ ทายยอดไม้ขึ้นมาใบ ใบไตร่วงลงก็บ่เจอเลยนะครับก็ สบายเลยกับปล่อยเลยพี่น้อง ก็ บ่ต้องเฮ็ดหยังก็คือพี่น้องเฮา ถ้าฝนอย่างเดียวนะครับฝนมาเพิ่นก็หายมีแค่ว่าก่อนพี่น้องกู้ก่อนพี่น้องสิกู้เฮาสิไปกู้เดือน สิงหากันยา ก่อนพี่น้องกู้จัก สองสามเดือนกันพี่น้องอยากได้หลายพี่น้องก็ เอาระเบิดหัวมาลงอีกก็ได้นะครับ อ๋อท้ายนี้บ่ยังหลายนะครับพาพี่น้องเกษตรกรเฮาขึ้นมาเบิ่งแปลงมันผมนะครับก็พวงเพชรปีนี้ก็ถือว่าโอเคดีนะครับ อ๋อท้ายนี้บ่มีหยังหลายครับก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรเฮาคันอยากได้ผลผลิตหลายๆก็ เอาใจใส่ดูแลเพิ่นจักหน่อยนะครับท้ายนี้บ่มีหยังหลายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ